สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่พี่เพื่อนน้องน้องท่านมาดูเหรียญสิบบาทอีกปีะสมครับที่ราคาดีไม่ธรรมดาเลยครับเดี๋ยวนี้ครับราคามาแรงมากครับตอนนี้นะครับถ้าใครคิดจะเก็บเหรียญสะสมเหรียญแล้วก็อย่าลืมนะครับปีะสมนี้ราคานี้แน่นอนเลยนะครับกราบสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมต่อแสแบงแห่ง คนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเรนีนะครับท่านเพิ่งนี่มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านสวยงามมากันนะครับนี่ครับเป็น้าพเ้นเด่นนะครับท่านดูครับสวยงามันดไหนคิดดูเองกันนะครับท่านเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากมากเลยนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่าน เราไปดูครับจะเป็นปีปศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เดล้าประมาณเท่าไหร่นะครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวเปิลนิเกอยู่ด้านนอกครับด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับเนี่ยดูครับคมชัดเจาะมากครับเป็นตัวเ้นหญ่นะครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ผู้วิพลอรุณเดชเดชครับส่วนด้านหลังก็รัชการที่เก้าครับ คนปลูกพป่งท IT <c feud al proposals> ่านกอกชัดจินชัดเจ๋อมากเลยนะครับดีครับเนี่ยสุดยอดเลยนะครับท่านมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งเหรียญนี้ครับโอ้โหสุดยอดจริงครับท่านเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋อมากครับสำหรับขอบเฟืองครับไม่มีการตึกล้ออะไรมากมายเลยครับลายบลบี้ก็มีแต่น้อยมากเลยนะครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีโอสอเลยนะครับท่านประเทศไทยอักษรบิวสามตัวจิกกันอยู่ทัวเสียหางกมานะครับท่านพอรตอองฝันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน สองห้าห้าหนึ่งนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบบรรดับที่หายากนะครับท่านแต่ผลิตน้อยนะครับเพราะเป็นพระเซนใหญ่นะครับท่านส่วนตรงกลางคือพระปาาวัดหลุนลาวาลามต่ำลงมาอันนี้คือแม่นางเจ้าพยาได้ล่างจุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรนะครับสําหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ําหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจํานวนการผลิตนะครับอยู่ที่สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับท่านสิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทพอดีพอดีครับท่านส่วนเหรียญที่ปาดกระชัยนั้นตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับ